ประมวลภาพทั้งหมดนี้เราจะเห็นว่าการจัดการระดับชุมชนเป็นส่วนสำคัญค่ะคุณผู้ชมในการที่จะเป็นด่านหน้ารับมือปัญหาแก้ปัญหาต่างๆในระดับชุมชนนะคะตัวอย่างเรื่องหนึ่งก็คือสวัสดิการเด็กหรือแม้แต่กระทั่งการรับรู้และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสู่ชุมชนเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องมีการขับเคลื่อนและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชนค่ะ ที่ผ่านมานะคะมีการจัดทำข้อมูลแบบสำรวจของน้องๆรายวิชาสื่อมวลชนท้องถิ่นค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นแผนที่สำรวจข้อมูลที่น้องๆเก็บรวบรวมจากการลงพื้นที่นะคะมีตัวอย่างจากน้องๆพะเยานะคะคุณผู้ชมมหาวิทยาลัยพะเยาที่จัดการสื่อสารเรื่องนี้แล้วก็ให้เด็กๆได้เข้าไปมีส่วนร่วมจะลองให้คุณผู้ชมดูตัวอย่างที่น้องๆสื่อสารเข้ามานะคะ เป็นข้อมูลที่น้องๆเขาลงไปทำแผนที่ในชุมชนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สื่อสารข้อมูลเข้ามาเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมน่าสนใจเพราะว่าแต่ละพื้นที่มีประเด็นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งได้ลองสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนะคะและคุณผู้ชมจะเห็นประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในระดับพื้นที่น้องๆเองก็มีความพยายามสื่อสารเรื่องนี้อยู่หลายพิกัดเหมือนกันในพื้นที่จังหวัดพะเยานะคะ คุณผู้ชมลองสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะถ้าจะลองสื่อสารมาบ้างจากบ้านของคุณผู้ชมนะคะตอบคำถามแปดข้อในแบบสำรวจเริ่มจากระบุว่าคุณผู้ชมอยู่ตรงไหนพิกัดไหนแล้วเติมข้อมูลประเภทของสื่อท้องถิ่น จนครบแปดข้อก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสื่อสารพอปักหมุดสื่อสารเข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมหมุดเหล่านั้นก็จะปรากฏในแอปพลิเคชัน C-Size เป็นส่วนหนึ่งของ ThaiPBS ด้วยนะคะมากไปกว่านั้นค่ะการมีจำนวนสื่อท้องถิ่นเยอะๆ ก็คือผู้บริโภคก็จะได้รับเนื้อหาข่าวสารที่หลากหลายนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะน้องๆม.พะเยาจะมาร่วมพูดคุยกับแฟงในรายการด้วยนะคะเพื่อให้เห็นความสำคัญว่าการที่พลังการสื่อสารในระดับท้องถิ่นไปปลุกกระแสประเด็นในท้องถิ่นและสร้างการแก้ไขปัญหาในระดับท้องถิ่นมันจำเป็นอย่างไรในนาทีนี้นะคะแม้ว่าจะมีสื่อกระแสหลักแต่ก็ละเลยสื่อท้องถิ่นไม่ได้ค่ะลองไปฟังประมวลเสียงจากน้องๆถึงความสำคัญของเรื่องนี้ค่ะ
ติดตามใน Facebook
เป็นทั้งเพจของลำปางเลย
ทาง Facebook
เฟซบุ๊ก Twitter TikTok YouTube ไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ สื่อก็จะน้อยมาก
แบบจะมีเพจของพะเยาขึ้นมาเนาะก็ติดตาม
ผมก็ติดตามของเฟซของพะเยาอยู่
โครงสร้างพื้นฐานเนาะที่รัฐต้องบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานที่จะสนับสนุนหรือว่าบริการประชาชนเนี่ยอะไรบ้าง
อย่างที่บัตรอย่างมันนี้ราคาของอย่างเงี้ยเนาะสินราคาสินค้า
แบบท่องเที่ยวแล้วก็การเรียนการสื่อวัฒนธรรมอย่างนี้จ้ะ
คือออกสื่อออนไลน์นักๆครับเพราะว่ามันจะได้หู้เท่าเทียมกันเนาะ
ในชุมชนเนี่ยมันมีของดีอะไรบ้าง แล้วก็ของดีนั้นเนี่ยนำมาแปรรูปและสร้างรายได้ให้ท้องถิ่นอะไรบ้าง
ฟังเสียงจากพื้นที่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาฟังเสียงน้องๆ ตัวแทนสองคนเป็นคนทำสื่อท้องถิ่น เริ่มต้นจากการเป็นนักข่าวพลเมืองก่อน แล้ววันนี้ก็ขยับขยายสู่สื่อท้องถิ่นที่อาจจะมีรูปร่างหน้าตารุ่นใหม่มากขึ้น เพราะเรียนสาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีทั้งสองคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาแนะนำตัวสั้นๆก่อนคนแรก
ครับสวัสดีครับผมนายณัฐนันท์ ตนาทิพย์นะครับก็เป็นนิสิตชั้นปีที่สามสาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่ครับจากมหาวิทยาลัยพะเยาครับ
ค่ะน้องนัทนะคะอีกคนนึงอาจจะเคยได้เห็นผ่านสกู๊ปของนักข่าวพลเมืองอะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้ากล้องนี้กล้องนี้คุณแม่คุณแม่ดูอยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำผึ้งนะคะ ชื่อนางสาววัทยาพรประสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่สาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่ ชั้นปีที่สามค่ะ มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
ค่ะทั้งสองคนเคยลงชุมชน
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ไปพูดคุยกับท้องถิ่นเวลาลงพื้นที่เราแนะนำตัวว่ายังไงบ้างเวลาไปทำสื่อ
เราก็บอกเลยว่าเราเป็นอ่านักข่าวพลเมืองครับผม
นักข่าวพลเมืองค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแล้วคนในพื้นที่แบบงงไหมว่าเฮ้ยนักข่าวพลเมืองคืออะไรนะ
ก็มีทั้งงงบ้าง
เขาก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะตอบพวกเราอะค่ะ
ค่ะน้ำผึ้งลงไปในพื้นที่การเป็นบทบาทนักข่าวพลเมืองแล้ววันนี้ขยับว่าต้องใหญ่กว่านั้นตัวคนเดียวไม่ได้นักข่าวพลเมืองหลายๆคนรวมตัวกันเป็นสื่อสาธารณะระดับท้องถิ่น สื่อสาธารณะระดับท้องถิ่นมันมันจำเป็นไหมจำเป็นยังไงสื่อชุมชนเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะสื่อชุมชนนะคะก็จำเป็นมากสำหรับคนในชุมชนค่ะ เพราะว่าจะเป็นกระบอกเสียงที่จะทำให้คนในชุมชนนะคะ มีพื้นที่ในการสื่อสารออกไปได้มากและก็กว้างขึ้นค่ะ
ค่ะนัดล่ะคะจริงๆวันนี้เรามีสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ThaiPBS โอ้โหมีช่องยี่สิบสี่ช่องที่เป็นช่องทีวีหลักแล้วสื่อชุมชนจำเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับผมนะครับผมมองว่าสื่อชุมชนเนี่ยมันก็ อย่างที่เพิ่งได้พูดไปนะครับมันก็เป็นในเรื่องของกระบอกเสียง
อืม
แล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆที่คนในชุมชนอยากจะเผยแพร่ออกไปอะครับซึ่งถ้า มองอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเนี่ยสามารถเออทำให้ชุมชนของเราเนี่ยอ่าเป็นที่รู้จัก ได้มากขึ้นแล้วก็เรื่องเล็กๆที่สื่อกระแสหลักเขาไม่ได้มองเห็นนะครับ
ครับ
อ่าแต่สื่อชุมชนของเรามองเห็นนะครับ
อืมอืมยกตัวอย่างได้ไหมพึ่งเรื่องเล็กๆที่สื่อหลักอาจจะมีคนนะแต่ว่าเข้าไม่ถึงเข้าได้ไม่บ่อยแต่เรานำเสนอแล้วมันจำเป็นต่อชุมชน
อ่าคือว่าตอนที่ มีการเอ่อประปาพะเยาอะค่ะมีการท่อน้ำแตก
ค่ะ อืม
สื่อชุมชนนะคะก็ลงไปถ่าย ไปถ่ายรูปแล้วก็นำเสนอผ่าน Facebook ของเขาผ่านสื่อของเขา
อืมอืมอืม
และทีนี้คนพะเยาก็เข้ามาถามกับสื่อชุมชนเนี่ยค่ะแล้วก็ทำให้ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเนี่ยค่ะเขาเข้าไปเร่งแก้ไขด้วย
อืมอืม
แบบนี้ค่ะก็จะทำให้ ผู้ที่มี
มีอำนาจในการแก้ไขเข้าไปได้เร็วตรงจุดมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คำถามสุดท้ายจากนัดคาดหวังในการช่วยหนุนสื่อชุมชนยังไงบ้างคะ
ครับ ผมคาดหวังว่าทุกคนที่อยู่ในชุมชนนะครับเขาอย่างแรกเลยอย่างให้เขา รู้จักคำว่าสื่อท้องถิ่นนะครับสื่อท้องถิ่นคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาจะได้รู้ว่าสื่อท้องถิ่นเขามีความสำคัญต่อท้องถิ่นของตัวเองครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้เผยแพร่เรื่องราวหรือว่าปัญหาต่างๆให้กับอ่าอ่าชุมชนหรือว่าให้กับคนในประเทศได้อะครับ
อืม ค่ะรู้จักแล้วก็ช่วยกันสื่อสารช่วยกันกดแชร์เรื่องราวให้คนที่มีอำนาจในท้องถิ่นช่วยแก้ปัญหาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณนัทแล้วก็
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
น้องผึ้งนะคะ
ครับ
ะ
เดี๋ยวเจอกับสองคนนี้ในรายการหน้าค่ะสถานีประชาชนนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนๆรวมๆแล้วประมาณห้าสิบคนเดี๋ยวลองไปฟังเสียงน้องๆอีกครั้งในสถานีประชาชนนะคะแต่ต้องบอกว่าอย่างที่น้องๆบอกค่ะสื่อชุมชนสื่อท้องถิ่นต่างมีบทบาทสำคัญและสำคัญเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทที่ทำให้เราอาจจะสื่อสารกันได้เร็วขึ้นแต่เร็วอย่างไรให้มีเนื้อหาที่ตอบโจทย์ท้องถิ่นอันนี้แหละเป็นหน้าที่สำคัญของสื่อชุมชนนะคะ ThaiPBS เราเห็นความสำคัญของการสื่อสารหลายระดับค่ะแล้วก็มีการหนุนเสริมพัฒนาศักยภาพสื่อพลเมืองมาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมซึ่งภารกิจนี้ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เพิ่งจะผ่านมาค่ะซึ่งเราเห็นบทบาทและความสำคัญของแนวคิดการทำสื่อสาธารณะก็เลยชวนคนทำสื่อในระดับท้องถิ่นจากเหนืออีสานกลางใต้ร่วมกันทดลองนำร่องเครือข่ายสื่อสาธารณะท้องถิ่นนะคะรวมกันแล้วมี สิบสาม โหนดเรียกว่า สิบสาม กลุ่มก็ได้กระจายทั่วประเทศไทยค่ะคุณผู้ชม